เรืออะไรเนาะเรือแต่ขดบอกแก้วบอนเฉลี่ยมาเกีเียงอจะนกีเกียรจะจับมติดเยกี้ียจนกี้เกียมืนจหี้เกียหมื่นวูแต่เนาะอันหมื่นแหงเนียนูเด้อแล้วกี้วาจะใช้ง่มบานั่นว้อเนาะจับิดี้เกียเกียมักัดจับประดาง่เนาะหมื่นวูหว่เนี่ยด สบายดีและสวัสดีเดอ้เอพ่อแม่พี่น้องกันเบิร์ตสกูสกุนพ่อแม่พี่น้องเลยการินนีตรอหรับการซีซองของบ่ปวอนสาวนาคือเก้าพ่อแม่พี่น้องเลยเมื่อนี้เฮากอยู่อยู่บนเฮือนเาบัวเนะเาะพ่อแม่พี่น้องเลยพอดีว่าทางทีมงานกองเงาก,กัได้พากันามาโบกภายในเือนเนะเาะพ่อแม่พี่น้องเลยพอดีว่าเทพืนแล้วไปที่เรียบร้อยยังเหลือแต่งานโบกเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย โ okay, อเคพ่อแม่พี่น้องเ้ากลับไปเบิ่งไปชมทางทีมงานเราอยู่ข้างในลำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเยลยไปทักทายสบายดีน้พองเซร่นลำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยไป,ไป,ไปพอ่าพ่อแม่พี่น้องกูทางเดินชาวบัวเป็นกำลังใหญ่เลยกูอ่าเปิดเกาะออกมาขนาดเป็นทางเสาไปที่เรียบร้อยยังเหลือจะขึ้นโค้งเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยอ่าเพื่อนว่าทางทางนายสร้างเพื่อนบอกว่า โบกแล้วผลวัชิเอ็ดโค้งผลระคืนโค้งเลยผลว่ะทางสั่งแก้วผลเนาะพ่อแม่พี่น้องไงโ,โอ้เสียงมันบุนอยู่ข้างในพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบูปเห็นอยังกันอยู่เนาะไปเอากระเข่าไปเบิ่งอ่าทางทีมงานเอาน้ำกันเนาะว่าผลเห็ดอยังตอนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องไงไปไปเข้าไปบริการน,น้ำกันเลยผู้ชายพี่น้องไงโอ้ปาไปเทพืนไปทีเรียบร้อยพ่อแม่พี่นอ้อ,นอ,อ,นองเอ้ยโอ้กากลิ่นเทผืน เนียบขนาดเลยหน้าสร้างใหญ่ลงมือเฮ็ดเองเลยนี่กะเทพื anyway, ้นมือเทพื้นบ่พอก็บ่ไดมาเนาะขอให้พี so, so, ่น้องก็ปฏิติเรียกอ้นึงสร้างใหญ่สบายดีได้อ้อทางอายเพิ่นกเพิ่นสมปูนให้ทางทีมงานของเฮาโบกเนาะพอดีเอาแบ่งมาีกันเฮ็ดป๊าเสียงดังกดกาดกกาดไปเฮ็ดเด้อยู่ข้างในเนาะไปเากัักทายสดีทงบ่าวแลนํากันเนาะอพี่น้องเ้ค สบายดีป่ะเลยเห <laughs> ็นยังปัน่นกระเทนอะ่ะเนาะเอาเนียบๆเด้อะเห็นยังตะเกียบมูชาวย,ย,ยังดงป่ะ <laughs> เอาเขาไีกบึงใกล้ๆกันวันไหนพี่น้องเนียโอ้อหอ่าเด็ดขากกนเลยกูละแพงกูละแพงเลยแบ่งกันเด็ดวันไพ,พี่น้องเนี่ยอ่โอ้โสมมติว่แหล่ได้ตัวนี้เก๋เวียดอย่างเนียบเลยตอนนี้เพกกิ่งจะ ปั่นปูนเผื่อให้มันเนียบแต่ะลุกฟองเนาะพ่อแม่พี่นอเรทางบาเลยเพื่นกับเพนกเก่งได้ขโมยปัฒนาเตยเวลาเติมกีกับเืนกับเป็นบันไดมือนี่โอ้ยเป็นเมื่อแรกงโมนี่โอ้บอลเลี้ยวว่ายูบอลเลี้ยวเฉยเลยเด้อโอ้บเี้วเพื่อนว่ายเลาวเน็ตมาขึ้นเฉยบ๊วพป็นรองเลยเพ่อว่ายเลพ่นเลย คนยังซ่าว้ายแชมเปี้ยนคนในเมื่อซีบละเดียวนี่เก่งเก่งเก่งอ่าปุ๊บได้สมนี้ก็พอได้สมนี้บ่อะเอาเนียนเนอะผู้สาวงามนะเก่งเนี้ยเนี้ยสักเนี่ยแก่งผู้สาวเนียนบุนมากอันนี้ก็เลยเห็นงามไปเพิ่นไปเอาเขาไปทางห้องนั่นเสียงยังได้ไปอื่นเนาะไปฮะวาระกำกัน cần ใส่ việc หยัง Còn chị เพิ่นจ้ะเนาะ nó quạt ส้มเหลี่ยมเลยสวัสดีอาชิตานสวัสดี đi นี่ tàn เด้อจ้าเด้อ rồi, นี่นําเอา um แต่ว่าออมณีชุดสวยงามอยากให้มันงามหนให้มันงามคือกับจ้ของเฮือนเพิ่นเนาะเจ้ของแกกับผู้สาวเด้ออิตาเด้อยบ่แม่นเด้เ็ดีเด้อไอผู้สาวเด้อขี้ล่บ่งามปิได้เพิ่น่โดยงามาสิได้ใจเพิ่นไดยกอิตาเนาะโอ้ยพี่น้องเ้ เอาไนานทั้อง,องเชลาทำกันอยู่ในออเออผมที่องเลยคุณประมาณทิศปลายเน,ยน,น,น,เน,ยนเาะที่แล้วนี่กัตอนนี่ก็แล้วทีรีบร้อยยังต่แพงหนึ่งโอ้โอ๋โอสิมืน่นเ่แงแพงกับาบอนเองเนี่ยัยงได้ปัน <c ười> ่นเิดพูดไปเศร้าบุงแกงละมั้งนี่อ่าปุมหมืออ่อเดียรีลิฟผมไปนอนเลยขอโทษขอไฟน้ำไม่ได้มีไฟเปิดเนาะ

เราหนำนอยูหน้มนชล่ะหลวงพ่อหลงพ่อปัที่ไปทียบร้อยบ่าอ้ยนี่เลย๋อ้จะึมวยแถววะจะลใช้สร้าแผงเก่าน้องดาวแผงน้องดาวบ่โอ้ยน้องดาวเป็นะครับทำธุรกิจครับคุณพ่ออ่าเนเมยอยังก็มือหักของฝันบโดยของฝันมาเตียเพยเรื่องเราสร้างคนเลยโดนเรื่องเรื่องสร้างของห้องดาวเ็ืนเนาะยไงเนาะเมื่เลยเวกหนดาเวลาระเดี๋ยวผมไปอง เดียวคือทอนแสีนตไอ้บอนมาเฉลยมันก็มือลงค้องตันี้ก็เปิดปั่นไวขนาดก็เฉลี่ยนหมูได้บอชงเราเฉลาดเนาะงมือคนหมูได้บอ่นเกลยเลยเนะเ่อบนารยอแขงามหล่ได้เี่ยอไ้อแข่ดลงหลามันหิบไแข เม่เลยอทำเโดยแม่แล้วอรแม่เบิรงยังเมื่อยแล้วเดกคนบผับคนเลยไม่ไลองเลยขาเลยขาลรุยเลยคนจะปั๊ดุกทขนาดเลยคนจะคนรุยก็บไรคนไยังแข่งปาโอ้ยแข่ง่ยากคนว่ะโดยเพระเ็ุยากอคนจดจ่ดีอเลยกนี่ตั้งปวดตะแขนปวดทั้งมือเนาะอย่างและปั่นกับว่าไง่ายแค่นี้ นองดาวเพิ่นเมื C ่อยังไงมันเฉดะูอยู่ป่เมื่ออันัขวักขวญบ่โดยเดอซานเพิ่นได้ไหมคนลูคาโดยได้ไหมคนลูคาบ่ตอนดีใจนพิ่นอยู่ไดีใจนพิ่นเนาะเพื่อนขอฝันได้ขมาได้ข้ามาออออออพอ่งไเอาเบ่ก่อมียูมีบ่๋อมีสำรองลายอันอยู่เนาะสาี่อันอู่เตือนตเเอือนตอเออเอเ ไมลกม่เลูมีการไปู่้ยเยมีการเผื่อไปอีกเนาะโอ้หนุนังนยละหนวกไเนยไ่น้ทางับนายใหญ่เนกับานเลยเนาะโอ้ยนมื่อกับ้งดาวได้ผมก่อนกับ้งดาวบ่ดเ่ะกับ้งดาวอว่ป้ายาเปี่นกคือปย่นะจกกเป็นเจ้ามาเลย แม่เราถึงดอกัดมดกัดหมม่ใช่พูดกัดมือบ่อเนาะเปเราจะลาออกมาเรียงามเด้อจ๋าเด้อเงียบเด้อจ๋าเด้อไม่ใช่ลาเลเราจะลาเนียบอยู่แล้วให้ลายสบูฉีนจะไห้ จะได้ไล no. ่ได oh, ้บอกเนาะได้ไล่ได <À> ้ชนะกินเนอร์าละโอ้นงมแต่พอเงินผลุคุเองได้บกพอเลยโดยโอ้เหิันว่าเอาขัดเด้ออัดเด้ว่ะชิมชีน้ามาให้กินก่อนอ่าพันยันพันังผงามนะโดยนม่คอยเชื่ใจน้องหลานะบกนะถใจกูได้แล้ว เิไปชเกินเนาโอ้เดกนี่มือนกนาน้องนายน้อยหม่ะโดยน้อยนอยน้อยพี่กินูเนาะน้อยก็านงานมาหลายบทละน้อยก็เป็นงาน่อนี่นงเลยมันแะลาเป็นทางยูทูบเบอร์เป็นทางคนทงานน้ำงานน้ำเหมือนทุกอย่างนะเป็นท้งยูทูบเบอร์เลยดเป็นฉากเน้ำธรรมดาแฉลเลย อัน้่านาสิบเก้าปีว่าเ้องเฉล่าปวด้าวเาปว่ต้องหลานเนาะเต็มเบาเลยเนาะนอสังนี่น้องเลวโอ้น้องเลว่ะล่ช่วยบพพ์้อนา่เนอะายไดเนอะพพอนี่คือสียดกำลังมวอยู่นี่บัวไวคือทั้งบแรล่ทั้งมังเสลาเนาะ เาพอให้ซานะโนรานี่ใช uh ่ชุดเวียดก่อนเวียดก้อง่ละโอ้ตองเียวนลพ่กันแตกดยลที่แรกันเกียกลี่กันแตกลงที่สามเลยแตกเลยแตกเลยเอาไหลลคนนี่มีกันแตกอยู่เนาะลพอมีกันแตกอยูเนาะแตกเตัอธรรมดาและชุดเวียดกันาะุดเดี่ซดีกนได้ไชุดนี้ กเล่นรถเดียวแท้เลยจะวันมรจะเล่นรถเล่รถโประมาณจากมือเราเชิาแล้วนี่โดยผู้กับมออนผู้นปะมาณท่ปลายนนมัใช่เนาะผัวหังนี่มันลังใหญ่เลยโดยมันมีห่องอัไรห่องเนาะโดยทำไรทีมานาแบบ

พนเอาดินเข้าไปที่เรียบร้อยแล้วบ่ต้องจะล่ะเออโอ้พี่น้องเดประมาณมันก็อดินเข้าไปที่เรียบร้อยนลอจะขึ้นโคมเนาะมันลเนาะนจกําลังไม้เนาะไม้ไม้แล้วสิเลยอโดยไก่สิเริ่มเ็เาสทีแล้วโดยไก่สิเป็นราคาเฮือนแล้วเนาะเฮืประมาณจ้ะพี่น้องเประมาณมันก็อ่าเไม้เตรียมไม้ไว้อยู่กําลังสิขึ้นโคมเพิ่นว่า ซาตันี้แล้วบบกนี้แล้วจังไปให้พูดบนนัาโดย้จะแดียวโ้องบดว่าอกนะแมนแมนแมนโอ่ม้เนียบเียมเงียบเนียงากว่เกบสาวอีกแนะาล้วบพเโอ้ดีแล้วนี่ยงามงามเยอะพอๆกันน่อยงามงามก็ติชมได้นี่สมมติวันน้องเชลาเขานแหละอพพรน้างามแล้วสม

เรไารกพงอีนีก็แล้วปะปพ<ะ>ดพองไ้เพงอะพลงเสลาบดงพอง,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 งอ,อปัดล้วบ้อลงเสลาปัดพลอยล้วบ้นนอนะเรียบร้อเยเนาะ เหลือแต่ขดบอกแก้วบนฉละมาเกียงายจังเยเกียงจ้บตรเยเกียงจัยเกียงหมื่นจอยเลยเกียงหมื่นหัวแตกเนาะอันหมื่นแหงเนียนแล้วทีว่าจะใช้งากจีปานังหมอเนาะห้เกียจจ้าบุตรีเกียงเกียงกจับประดานี้เนาะหมื่นว่ะเนียูด อยเจีดโแก้วเราจะหลังเขีดโแกวแนแวกกับุกแ้วเนาะถึงเนาะอยูเลแ่ข้างล่างเนาะน้องฉลาดจะจะพามันเหรห่าอปเนาะแ้ันเลยดเลย มเลยเเนี่ยเราโม้เนี่งไ่้วัอนะปั๊ดิชสิล่งอลยังชสโลงอัวเลยอแตเนี่กแตะอันเนาะอ่าจะขเป็นครีมกับครีมสั้นีนะครีม่ออันีเลยเนาะกระแตกีกระแตกธรรมดาไนานว่าปีนี้ต่รมกครีมม่ิ้นนะังกมีกระแตกเจ้าโม่เิน้องไงโม่โมเนมีแต่ครีมเนาะเ็ดปูนกับกระแตกน้า อาวหักลิ้มันะละนาเลดห่าก่ากับบึงมานะละ่องคองกันไปด้วย nhau ยนงไงตีนรองโอเคพวกนาี่รองเอ้คลิปนี้กะสิบกอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ไอไอพ่ปอนคลิปหนาเอ๊ะพวกนาพี่รองเลย <c ười> ฝากพ,พี่น้องกดไลค์กดติดตามให้เลยเด้อฝากพี่น้องเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้บัพพรจะคลิปต่อตอไปเนาะฝากพี่น้องเลยสุดท้ายนี้ขอเกล้าพระสบายดีเด้อสวัสดีทุกเช้ะสวัส,ะะด,สดีโอ<ด>้ย <laughs>